เห็ดปวกครับผมพุ่น เห็นบ่เห็ดปวกแล้วครับนี่ พุ่นพี่น้อง พุ่น พุ่นเห็นบ่ พุ่นกับแม่นครับผม เห็ดปวกพุ่น เฒ่าแล้วครับ นี่เห็นบ่ มันจะแม่นครับผม โอ้ เริ่มเฒ่าแล้วพี่น้องโอ้หลาย บ่ได้มาโดนครับผม เนี่ย เน่าไปแล้วครับพี่น้องโอ้เสียดายเสียดาย เห็ดปวกครับเห็ดปวกปวกตามห้องครับบักไง โอ้ออกหลายครับเป็นหมู่เลยผมเห็นว่าพี่น้อง เห็นว่า เห็ดปวกตาบครับผม ก็สิเก็บเอาแต่ดอกที่มันกินได้เนาะพี่น้องยังกินได้อยู่ นี่ นี่ครับ นี่เห็นบ่พูดน่ะดอกบักไงเบลอเถอะ พูดน่ะพี่น้อง ดอกบักไงเลยเห็ดดินเห็ดโคนห้องเห็ดปวกปวกตาบ พี่น้องเลย นี่ ดอกนี้ก็ยังพอกินได้อยู่ นี่พี่น้อง เห็ดปวกตาบเนาะ หอมหึงๆครับผม นี่ ดอกนึง นี่ส่งจากเถาแล้วครับผม เห็นบ่ ดอกนั่นบ่เอาครับผมผมผมเตะปังงังผมพี่น้อง <laughs> ไปไปเบิ้งน้ำกันอีกครับผมออกมูใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ดอกหนึ่ง นี่ นี่ครับ ไปไปเบิ้งครับผมผ้าเบิ้ง เป้าหมายของผมคือเห็ดละโงกแหละครับผมจักสิพ่อบ่พ่อพี่น้องเอ้ยเห็ดยังครับนี่พี่น้องผมไม่เคยเห็นครับผมเบิ้งลักษณะมัน เห็ดไตเบื่อบ่ครับ มันจะเป็น หัวมันสีม้วนๆนุ่นๆเนาะ ข้างใต้ดอกมันจะหนาครับผมนี่เบิ้งสังเกตเบิ้งดีๆนี่ นี่ผมว่ากล้าเอาอยู่ครับมันเห็ดยังบ่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ออกมานี่สามดอกครับผม ดอกหนาๆนุ่นๆนี่เห็นบ่ ผมก็บ่เคยเห็นคือกันครับผม ยังบ่กล้าเอาอยู่ครับผม แต่เห็ดเพิ่งออกหลายอยู่ครับผมไม่ได้ทายเบิ่งหรอกพี่น้องมันเฒ่าแล้ว นี่ ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาบอกได้เด้อพี่น้องเด้อนี่มันเห็ดหยัง มันจะออกนุ่นๆขาวๆเนาะ สีขาวๆแบบนี้เลย นี่หัวมันจะนุ่นๆดอกหนาๆเนาะยังบ่เอาครับผมบ่กล้าเอาอยู่ เอาดอกหนึงครับผมโอ้ นี่ครับเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกโงกเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ คือออกเดียวๆสิพี่น้อง น้ำเนาะทั้งสี่กับบ่เห็นครับผมเห็นเดียวๆ เห็ดละโงกเหลือง ลองเลย ไปลองหาเบิ่งครับผมเจอเจออีกครับนี่เป็นเห็ดเพิงครับผม เห็ดเพิงครับ คือยังแกงเลยครับผมเห็ดเพิง พี่น้อง ก็ออกเป็นหมู่นะครับผม ย้อนออกเนาะ ออกเป็นหมู่ครับผม ออกเป็นหมู่เลยครับผม พี่น้องเห็ดละโงก แต่ว่าจากบานแล้วครับผมเห็ดละโงกนี่ครับแมนเบิดเลยนี่ เห็ดละโงกเหลืองครับผม โอ้มา สาครับผมพี่น้องไอ้คุณ เห็ดละโงก เห็นบ่พี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง ออกเต็มเลยครับผมแต่ว่ามันหนักมากสาครับผม เน่าแล้ว สิเน่าแล้วครับผมนี่เห็นบ่ คุณสั้นนั่นสิก็ออกแล้วครับบ่เอาครับผม โอ้ยมาสาครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยมาสาครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับผม บานเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นเห็นบ่พุ่นเห็นเบิดเลยพี่น้อง หันมาทางนี้เห็นบ่ บานเบิดแล้วครับผมพุ่น พุ่นกับบานแล้วครับผมพุ่นเห็นบ่ โอ้ยน่าเสียดายครับผม เห็ดละโงก พี่น้องอีกเห็นบ่ บานไปแล้ว เห็ดละโงกเหลืองครับผม โอ้เสียดายครับผมพุ่น อืม โอ้ พุ่น พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ยังล่างแกงได้อยู่ดอกครับนี่ โอ้ย เห็นตั้งหลายครับผม แต่ว่า บานไปแล้วกำลังเป็น จังสี่พอเอานี่พี่น้องเอ้ยนี่นี่นี่ นี่เห็นบ่ดอกนี่ก็บานแล้วนี่ดอกข้างๆพี่น้องเอ้ย จังสี่พอเอานะครับนี่ อันนี้มันบานแล้วครับนี่แต่ว่ามันก็ยังแกงได้อยู่ดอกข้างบ้านห้องก็สิแกงอยู่ นี่เห็นบ่พี่น้องนี่ นี่ดอกนี่ เอาบ่ครับนี่ เอาเนาะพี่น้องเนาะนี่ โอ้ นั่นเอาอยู่ดอกครับนี่ดอกนี่ คือสิแกงได้อยู่เห็ดละโงก น้องเอ้ย เดี๋ยวหาเบิ่งอีกกันครับผมอยากได้เป็นแบบคล้ายๆนะครับเป็นยังคือบัวมาหอดช่วงหันแน่นอนพี่น้องเนาะ <laughs> นี่กำลังนุ่มๆครับผม ทำนี่พอเอาครับพี่น้องนี่เห็ดละโงก เห็นบ่ ทำนี่พอเอาครับผม โอ้ดงเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกเหลืองพอแล้วครับผม เดี๋ยวหาเบิ่งแถวๆนี่แหละครับผม โอ้ถ้ามันเก็บเอาเบิดนี่พี่น้องเอ้ย เต็มถุงแล้วครับผม ทุ่มไม่ได้ทายเบิ่งก็มีครับพี่น้องหลายอยู่ ไข่เป็ดผู้ใดมาเฮียอยู่นี่พี่น้องคุณ นี่ครับ ไข่เป็ดครับผมเห็ดไข่เป็ด <laughs> เห็ดละโงกครับผมละโงกขาวเนาะพี่น้องนี่เขาเอื้อนทั้งนี้เขาเอื้อนเห็ดไข่เป็ดเนาะพี่น้องอันที่ผมเก็บเป็นเห็ดไข่ไก่ครับผม เห็ดไข่เป็ด เห็นดอกเดียวครับผม เห็ดไข่เป็ดพี่น้องเอ้ย คือไข่เป็ดอีหลีครับ เดี๋ยวหาบางรอบๆกันพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเอาพออีกเนาะ คือออกเดียวเดียวสิว่าเห็ดไข่เป็ดนี่พี่น้องเอ้ย นี่นะครับผมที่ผมมาตามหาคือเห็ดไข่เป็ดไข่ไก่นี่แหละพี่น้องเห็ดละโงกเขานี่แหละ พี่น้อง ดอกนึงเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเถ่าแล้วมึงเนี่ยจับกูไม่ได้แห้งกับไม่ได้พี่น้องเอ้ย หุ่น เอาเอาไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย เอาครับดอกนี้เอาอยู่ หุ่นงูนึงเห็นบ่ หุ่นพี่น้องหุ่นบานเบิดแล้ว ได้เห็ดละโงกเลยครับนั่นเห็นบ่ โอ้นี่จะเป็นเห็ดละงากเนาะพี่น้องเนาะเห็ดละงากมันเป็นเห็ดละโงกครับพี่น้อง เห็นบ่ มันก็คล้ายๆเห็ดละโงกเลยครับ แต่ว่ามันเป็นเห็ดเบื่อพี่น้องเลยเห็ดเบื่อนะ นี่เบิ่ง นี่ครับมันเห็ดเบื่อแหละครับผม นั่นบ่พี่น้องเห็ดเบื่อแล้วนี่บ่เอาครับผมบ่ บ่เอาครับผม เป็นเห็ดดินครับผมนี่นี่เห็นบ่ลักษณะของเพิ่น เห็ดหยังบ่พี่น้องแต่ว่ามันมีห้อยนั่นกินอยู่น่าจะกินได้อยู่พี่น้องนะ เห็นบ่นี่ อันเดียวกันเลยนี่ มีห้อยนั่นแขะกินอยู่ นอนพี่น้อง น่าจะกินได้เห็ดนางว่าบ่เห็ดหยังบ่พี่น้องเอ้ย อืมน่าจะกินได้ครับผม กินกับบ่มีพิษครับผมกินน่าจะกินได้อยู่ นี่ห้อยแมงกินอยู่ เห็ดหยังบุ อืมบ่เอาแล้วครับอีกแล้วครับผม นี่ซ้ำนี่พอดีเอาพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงกครับผม สามสี่ครับผม นั่นจะเป็นเห็ดเผึ่งเนาะพี่น้องเนาะหุ่นเถาแล้ว เถาจน นั่นแล้วผมกินไม่ได้แล้ว เห็ดละโงกเหลืองพี่น้องเอ้ย นี่เถาเบิดนี่ที่เอาอยู่เด้พี่น้อง เห็ดเผึ่งครับผม พุ่นเห็นมาพุ่น เถาจนล่ม ดอกเทิงพุ่นอาจจะเอาได้อยู่ครับผมเห็ดเผึ่งเนาะ นี่ก็ถือว่ายังกินได้อยู่ครับพี่น้อง ดอกนี้ก็จะกินไม่ได้แล้วครับผมเถาแห้ง พุ่น เอาละ สองดอกนี่นะพี่น้องพุ่นยังเขาเอาเทิงพุ่นเห็นบ่ พุ่นเห็นบ่ เห็ดเผึ่ง น้อย ไปไปเจ็บน้ำกันครับ เออ มาถือช่วงเพิ่นเถาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่ พุ่นเห็นบ่พุ่น อันนี้ก็ยังกินได้อยู่มันยังแข็งอยู่ ยังแข็งอยู่แต่ว่าเพิ่นนี่นี่ พุ่น ไงเถาแล้วบ่เอาพี่น้อง โอ้ยอันนี้ก็ได้พุ่น บ่เอาดอกเดียวละพี่น้อง หาเบิ่งเห็ดละโงกก่อน พี่น้องเอ้ย ไปรุ่นน้ำกันที่ได้อีกบ่พี่น้อง มันก็เห็ดครับผมนั่นเห็นบ่ขาวๆอยู่เห็ดนี่ครับแต่นั้นเถาแล้วน้อง นี่จะเป็นเห็ดข้าวแป้งบ่ พี่น้องนี่ เถาแล้วคือกันครับพี่น้องคุณเห็นบ่ คุณ พี่ พี่ เห็นบ่ คุณ งานเบิดนี่ เห็ดข้าวแป้งครับนี่ กินได้บ่ ไอ้กินได้เนาะครับมีคนบอกผมว่ามันกินได้อยู่นี่ งานคือกันคุณ นี่ โอ้เป็นหมูใหญ่เลยครับนี่ นี่ หมูใหญ่เลย นี่ นี่ งานเบิดครับผมนี่ คุณน่ะโอ้พี่น้องคุณเห็นบ่คุณคุณ พี่ เห็ดงานเบิด นี่ เห็ดข้าวแป้งบ่พี่น้อง นี่ คุณ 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 พี่น้องเอ้ย พี่เห็นบ่อยู่ใกล้ๆกันเลยนี่ นี่ เออว่าคัก อืมดอกน้อยๆนี่ นี่เห็นบ่ โอ้ ทำจีเกียงพี่น้อง <laughs> หลายพด บอกเลยพูดน่ะโอ้เป็นแผงเลยพี่น้องเอ้ย พี่เห็นบ่ พี่ย่างมาหอดพี่ พี่ พุ่น โอ้เป็นแผงเลย ออกเป็นหมู่เลย อืมอันนี้ก็แม่นครับผมนี่พุ่น นี่ยังตุ่มๆอยู่ โอ้ออกคักเลย หามึงอีกคนพี่น้องออกเป็นแผงเลยเมียเฮ็ดนี่เมีย อืม โอ้ หลายครับหลายออกแล้วครับผมเห็ดละโงกพี่น้องเลย โงกขาว สองดอกครับผมกำลังพอดีแกงครับผม เอาครับผมเห็ดไอ้ที่ว่าออกเป็นแผงมันผมมาเก็บเอาแม้แต่ดอกเดียวแล้วครับพี่น้อง โอ้มันเก็บเอาในแกงง่ายเลยครับพี่น้องเป็นแผงเลยขึ้นเป็นแผงเลยเห็ดนั่นครับ ออกหลายอยู่เห็ดนั่น ไปหาเห็ดละโงกคือเก่าแล้วครับเห็นจริงแล้วครับเห็ดอันนี้นะครับพี่น้องพุ่น พุ่น เป็นหมู่เลยพุ่น เห็นบ่พุ่น พุ่น เรียงไล่เลยพุ่น พุ่นแม่นเบิดเลยครับพี่น้องพุ่นเห็นบ่ นั่น นั่น นี่ โอ้บอกเป็นหมู่เลยครับพุ่นพุ่นใหญ่ไปฮอดพุ่นพี่น้อง พุ่นเห็นบ่พุ่น ขึ้นฮอดพุ่นเห็นบ่ ขาวเต็มเลยนี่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 ก็แม่นนี่ นี่เห็นบ่นี่ นี่เบิ่งข้างนี้ ขาวขาวอยู่แม่นครับผม ออกเป็นแผงเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมมาเก็บเอาแล้วครับมันยานเบื่อน้องพี่น้องเดี๋ยว นี่นี่ ต้องสังเกตเบิ่งดีๆนี่ หน้าตาของเพิ่น ลักษณะนี้เลยผมมาเก็บเอาครับ แต่ว่ามันก็ มีเอ่อ ห้อยนอนกินอยู่ เห็ดกับปัญหาจะเบื่อครับผมแต่ว่าผมบ่กล้าเอาเนาะพี่น้อง หลายเห็ดอันนี้ออกหลายครับผม พุ่น ขาวอยู่พุ่น เงี้ยเบิดครับผมออกเป็นแผงเลยครับผลหั่นเฮาเนาะพี่น้องเนาะเอาพอได้แกงเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ครับถือว่าหลายเติบแล้วครับนี่ ซุ่มที่ผมมาเก็บเอาก็โอ้ย ไปเก็บเอาเบิดนั่นเตรียมถุงใหญ่นี่เลยครับพี่น้องเอ้ย มาเก็บเอาครับผมไว้คลิปหน้าผมจะพาไปหาดอกตุ่มๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ไปแกงสักวันครับผมเรียกน้ำย่อย คลิปหน้าจะพาไป เบิ่งอีกครับผมว่าสิมี อ่าได้ดอกงามๆบ่พี่น้อง